สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาฟังแม่ครูนะครับ คุยกับเอฟซีนะครับผม และตัวเลขเด็ดๆ จากเสี่ยเอกนะครับเนาะ ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน จะได้บ่พลาดจากทั้งคลิปนะครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่เททองครับ มาถามเลขนกตัวใดนะ 56 ติลูก เลขอะไรนะลูก 91 91 ครับ กับ 56 ได้ยินบ่ครับพี่น้องเอฟซีครับผม ฟังเอาเด้อครับเด้อ แต่เสี่ยเอกได้ยินว่า 91 นะครับเนาะ 91 กับ 56 ครับ 91 91 เนี่ยเพิ่นได้บอกมาแล้วนะครับเนาะ ที่วัดปู่เททองนะครับเนาะ นี่ก็เป็นนกของปู่ ปู่เลี้ยงไว้นะครับเนาะ มาถามตัวเลขนะครับเนาะ 91 นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ที่วัดปู่เททองนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศแบบสวยงามเนาะพี่น้องเอฟซีครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ ที่วัดปู่เททองนะครับ ก็ได้บูรณะมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ ที่พี่น้องเอฟซีได้ร่วมสร้างนำกันมานะครับเนาะ เบิ่งความสวยงามนะครับที่เฮ็ดไว้ เป็นผลบุญส่งต่อให้เอฟซีทุกท่านนะครับเนาะ ซึ่งเสี่ยเอกก็ได้ไปได้มอไซค์มาใหม่นะครับเนาะ เลขรถเสี่ยเอกกัน 18 นะครับเนาะ 18 19 ครับ ถ้ามักถ้าชอบก็จัดได้นะครับเนาะ แดดกำลังจ้านะครับ พี่น้องเอฟซีครับผม เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ ได้เดินทางมาที่วัดปู่เททองนะครับเนาะ ถ้ามักถ้าชอบตัวเลขของเสี่ยเอกก็จัดได้นะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณพี่น้องเอฟซีที่มารับชมรับฟังนะครับเนาะ ครับ
ให้ปู่เนาะค่ะ อีกจักหน่อย สีสวยๆ พุ้นละค่ะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็มาค้างคืนนึงค่ะ รอติดตามเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ จักหน่อยก็จังสิได้ขึ้นไปคุยกับปู่ คือมื้อนี้เนาะค่ะ
ครับ
มื้อนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ก็เอก
วันที่ 27 ครับ
คือวันที่ 27 เป็นวันที่ 27 นะคะ
ครับผม
แล้วก็วันที่ 30 เนาะค่ะ ก็สิได้รำถวายบวงสรวงปู่คือเก่าเนาะค่ะ ที่สถานที่ที่แม่ครูไปสร้างนั่นล่ะ สิสร้างแดนสวรรค์แดนนรกปู่ว่า แต่ว่าสิสร้างเร็วๆ นี้เด้อค่ะ ท้าวเวสสุวรรณสิก่อนนะคะ ครับ ระยะวันที่สิ้นเดือนนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ถืกบ่ถืกก็ต้องเฮ็ด
ถืกบ่ถืกก็ต้องเฮ็ด
ค่ะ
จังได๋ก็ถืกแม่นบ่นี่ล่ะ
ครับ
ให้กำลังแรงใจเอฟซีนะคะ จังได๋ก็ให้ได้ ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละค่ะ ขอให้ปู่ดลบันดาลให้ลูกหลานได้สร้างร่วมกันกับแม่ครูเนาะค่ะ ร่วมสร้างไปนำกันทุกๆ บุญเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับเร็วๆ นี้ประตูโค้งก็ใกล้สิแล้วเสร็จเนาะค่ะ คือเดือนหน้าเพิ่นว่าอยู่ดีมีแฮง คันบ่ฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องเพิ่นว่าก็สิได้แล้วเนาะค่ะ อยู่ดีมีแฮงก็คือเดือนหน้าก็คือเมษาเนาะค่ะ
ครับ
ก็คือสิอันแล้วเสร็จ แต่ว่าสำหรับปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ ก็สิเริ่มแล้วค่ะ กำลังสิเพิ่นหาภาพหาหยังมาให้เบิ่งว่าเฮาสิเอาแบบใด แต่ว่าปู่ว่าคัน 4 เมตรบ่เอา เพิ่นให้เอา 5 เมตร เพิ่นว่าปู่ว่า
ครับ
5 เมตรจังสิได้ค่ะ เฮาก็สิได้เฮ็ดตามปู่นั่นแหละค่ะ 5 เมตรก็คือองค์ใหญ่นะคะท้าวเวสสุวรรณสร้างเสยเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นก็หาแบบหาหยังมาให้เฮาเบิ่งว่าสิเอาแบบใด แล้วก็แล้วแต่ปู่สิกำหนดให้แม่ครูว่าสิเอารูปร่างลักษณะ เพราะว่าสร้างบ่คือกันเด้ค่ะ แต่ว่าก็ท้าวเวสสุวรรณคือกัน แต่ว่า
โอ้ ค่ะ
รูปร่างลักษณะสิแตกต่างกันจักหน่อย
ค่ะ
ครับ
แต่ค่ะ มันก็บ่คือกันปานใดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ตามพิมพ์นี่แหละค่ะ เฮาก็จังอธิษฐานนำกันเด้อค่ะกับแม่ครู เพราะว่าสิได้สร้างเร็วๆ มันต้องใช้งบเนาะค่ะ ท้าวเวสสุวรรณสี่พระองค์เพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องได้สร้างสี่องค์เนาะค่ะ แล้วก็จังสิเฮ็ดแดนนรก เฮ็ดแดนนรก ค่อยเป็นค่อยไปเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่อยเฮ็ดไปค่ะ สิวูบเทื่อเดียวนี่เงินเป็นก้อนใหญ่ มันก็มาบ่ถึงทันกันเนาะค่ะ มีอยู่ค่ะมาบ่ทันกัน
ค่ะ
ครับ
ปู่กำลังสิโผดภาย
ค่ะ
ปู่กำลังสิโผดภาย
สาธุ สาธุ
เอฟซีเนาะค่ะให้ลูกให้หลานได้ร่วมสร้าง
ครับ
ค่ะ
ผู้ทุนน้อยเฮาก็เอาตามน้อยก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
เออ เฮาก็เบิ่ง เฮาก็อย่าฟ้าวทุ่มไปหลาย บางเทื่อบางทีห่าเทื่อโชคเฮามันบ่เข้า
ค่ะ
มันเข้า แต่ว่ามันก็สิได้ สมมุติว่าดวงเฮามันบ่มีเนาะ มันก็สิได้โตน้อย โตหลายแท้ๆ โตเฮาทุ่มมันผัดบ่ออกบาด
ค่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นดวงดีบัดนี้ปู่ผลักใส่
ค่ะ
ค่ะ คือถึงเวลาแล้วก็คือได้เต็มๆ เลยค่ะ มีหลายคนเนาะค่ะ ที่ปลดเปลื้องหนี้สินย้อนปู่หลายคน แล้วก็เพิ่นขอมา เพิ่นขอปู่ได้ ว่าให้ปลดเปลื้องหนี้สินเด้อปู่เด้อ ผู้ข้าสิถวายนั่นถวายนี่ เพิ่นอธิษฐานเองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือเพิ่นอธิษฐานจากจิตจากใจเพิ่น เพิ่นได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เพิ่นก็มาแก้ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็มาแก้ เพิ่นก็มาร่วมสร้างนำแม่ครูนะคะ คือปู่ว่าการกินการทานนี่บ่ให้รีดไถไผเนาะ
ค่ะ
หรือบ่ให้รีดไถผู้ใด แล้วก็เพียงแต่ว่าให้เกิดจากจิตจากใจตามที่แรงศรัทธาเพิ่นอยากสร้างนำเฮา มันจั่งสิได้บุญ คันเฮาไปว่าจั่งซั้นจั่งซี้ก็ คือแม่ครูบ่ได้บังคับเนาะว่าสิต้องสร้างอันนี้ต้องเอาเงินมารวบรวมกัน
ครับ
คืออันนี้แม่ครูเป็นสะพานบุญให้เนาะค่ะ ที่ว่าแม่ครูสิสร้าง
ค่ะ
คือสิสร้างเร็วๆ นี่ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ แม่นได้บ่ได้แม่ครูก็ต้องสร้างเนาะค่ะ คือภายในเดือนหน้านี่ค่ะ คือเดือนเมษาเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ก็คือปู่เราสั่งแล้ว สั่งแล้วก็ต้องเฮ็ดต้องสร้างค่ะ ได้รับปาก เพิ่นว่าคันรับปากพอมันก็ต้องได้เฮ็ดจั่งซี้นะคะ ก็คือสิเฮ็ดตัวนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ คันเฮ็ดมาหมดแดนบักใหญ่มันก็ต้องใช้งบหลายล้านเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางเทื่อบางทีเงินเฮาหาสิบ่ถึงล้าน อาจสิเป็นหลักแสนจั่งซี้ ผู้ลางคนก็เป็นหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น ก็อยากร่วมสร้างนำ ก็ได้สร้างค่ะ 100 ก็สร้างได้แล้วค่ะ
ครับ
นี่แหละ 100 200 แล้วแต่เฮามีโชคมีหมาน เฮาบ่มีโชค เฮาก็เฮ็ดตามนั่นเฮาก่อน ตามงบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ว่าล่ะ ค่อยเฮ็ดไป บุญกุศลเฮาสะสมบุญไปเนาะค่ะ เฮากินแต่บุญเก่าแล้วมันก็หมด อันนี้ก็เฮาสะสมบุญใหม่ไปนำ สะสมบุญเก่า สะสมบุญใหม่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮามีโอกาสได้สร้าง แม่ครูก็มีโอกาสได้สร้าง เป็นตัวแทนของปู่เนาะค่ะ สื่อสารได้ คือสามารถว่าสิพาหมู่ พาพวก พาสายบุญ พาญาติธรรมสร้างเนาะค่ะ คือปู่เพิ่นระบุมาแล้ว คือในช่วงบั้นปลายสุดท้ายของแม่ครูก็คือ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะ ได้ร่วมสร้างกับเอฟซีทั้งไกลทั้งไกล พร้อมทั้งปู่เพิ่นก็ให้แสงสว่างส่องทางเฮา ให้เฮาสร้างความดี เฮาฮู้จักกินจักทาน ให้เฮาฮู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีเนาะค่ะ ให้เฮาฮู้จักพิจารณาตัวเอง แล้วก็กินนำแด่ ทานนำแด่ ปู่ว่าให้เฮาฮู้จักเสียสละในการกินการทานเนาะค่ะ
ครับ
ผู้ละ 5 ละ 10 ผู้มีก็แบ่งปันไปเนาะค่ะ
ครับ
นี่แหละ คือแม่ครูก็ได้รับคำสั่งจากปู่แล้วก็ขัดเกลาจิตใจขึ้นดีจักหน่อย จากคนฮ้อนๆ ก็สิเย็นลง จากคนสิความคิดแบบว่าจะเอาแต่ใจตัว เฮาก็เย็นลง เฮาก็รับฟังคนอื่นนำเนาะค่ะ รับฟังคนอื่น เพราะว่าผู้อื่นเขาก็ทุกข์เนาะค่ะ แม่ครูขอให้กำลังใจเอฟซีเนาะค่ะ
ครับ
เอฟซีทั้งไกลทั้งไกลที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ทุกคนสู้กับชีวิตมาหมดเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจเด้อค่ะ อย่าฟ้าวท้อถอย อย่าฟ้าวน้อยใจ อย่าฟ้าวว่าปู่บ่ซอย ปู่เพิ่นซอยทุกคนนะคะ
ครับ
เพิ่นอยู่ในใจเฮาเสมอเด้อค่ะเด้อ
ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะบ่ทันถึงเวลา เพิ่นก็บ่ให้เฮาอดตาย บางเทื่อบางทีในโชคลาภบ่ได้ก็สิได้ในสายงานเนาะค่ะ ก็สิได้เป็นว่า หอนสิตาย ผัดได้ขายของจังซี่นะ
ครับ
ผัดมีอยู่มีกิน มีพอประทังชีวิตเฮา เฮาชะลอไปเนาะค่ะ คือแบบว่าเฮาพยุงเจ้าของไปก่อน คือแม่ครูคือกัน
ค่ะ
ช่วงที่แม่ครูบ่มีหยัง แล้วก็บ่ทันมีปู่มาปรากฏให้เห็น เฮาก็อาศัยแต่ความดี ความยุติธรรม ความเฮาดิ้นรนในครอบครัว พยุงในครอบครัวไปค่ะ มันก็สิดีขึ้นมาเองเนาะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไป บ่มีไผสำเร็จมาตั้งแต่เกิดเนาะค่ะ ทุกคนลำบากหมดนั่นล่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ผม เอฟซี โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ เดี๋ยวจังได้ขึ้นหอเนาะค่ะ แม่สมพรก็มาแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ